สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับ การกินกล้วย กินดิบนะครับ คนนครศรีธรรมราชเขาเรียกกล้วยกินดิบก็คือกล้วยเล็บมือนางนะครับ เล็บมือนางหรือว่ากล้วย หมากอย่างคือกล้วยหมากมีสอง สองชนิดนะครับ แต่เป็นแบบกล้วยเพศเดียวกัน ที่ผมถือเนี่ย เขาเรียกกล้วยหมากนะเพราะว่าที่ รอบๆ ตัวกล้วยมันจะไม่มีขน ถ้ารอบๆตัวกล้วยมีขนเนี่ยก็เรียกกล้วยเล็บมือนางนะครับ ไม่ว่าจะกล้วยหมากเล็บมือนางถ้าตอนแก่ๆตอนดิบๆเนี่ยครับ จะเป็นผักกินกับข้าวอร่อยครับ วิธีการกินก็คือเราต้องลอกเปลือกนอกแบบนี้ครับ เอากล้วยมาก็ลอกแบบนี้ครับ แค่เปลือกข้างนอกออกนะครับ มันจะออกง่ายมากครับ กินกับข้าวก็อร่อยนะครับ มันๆดีครับ มันไม่ฝาดนะฮะ อย่างมันพอเราทำเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำเกลือหรือแช่น้ำเกลือ แต่ส่วนผมนี่แบบ อาจะ ล้างน้ำเปล่าก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับปอกง่ายนะลอกออกครับ แค่ลอกเปลือกนอกออกครับ กินง่ายฮะกินกับ แกงส้มกินกับแกงคั่วอะไรเงี้ยครับ กินกับขนมจีนครับ เนี่ยถ้าเรากินตอนดิบๆนะ คนท้องถิ่นที่นี่เขาเรียก กล้วยกินดิบ หรือเขาเรียกกินดิบเฉยๆครับ ถ้าเขาเรียกว่ากินดิบก็หมายถึงว่ากล้วยชั้นนี้แหละครับ แล้วก็ทำกินกันแบบนี้ครับ กล้วยตัวนี้ก็มีอ่า สารพัดประโยชน์ครับ ตอนแก่ๆก็กินดิบได้ พอตอนสุกก็กินตอนสุกได้อีกครับ ประโยชน์ของกล้วยแก่หรือกินดิบก็คือ ช่วยในการรักษากระเพาะอาหารนะครับผม ประโยชน์ก็มีโดยตรงแล้วครับ ใครที่กระเพาะอาหารไม่ดีลมในกระเพาะอาหารเยอะเงี้ยครับ ก็ช่วย ได้นะครับ ก็ผักเราก็กินแบบ ไม่จำเจนะครับ ก็ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเสร็จแล้วฮะมื้อนี้ว่าจะกินกับแกงส้มนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกนิดนึง เราก็ไปล้างน้ำเปล่า แล้วเราก็ เอาไปกินได้เลยนะครับ หรือถ้าว่าใครมือใหม่ที่จะกลัวว่ามันจะฝาดอะไรอย่างนี้ก็ อย่างอย่างกล้วยตรงนี้มันมันไม่เหมือนกล้วยน้ำว้านะครับ เราล้างน้ำเปล่ามันก็ออกนะครับ เนี่ยมันมันจะไม่มันแค่เหนียวเหนียวนิดๆน้ำข้นๆนิดๆแต่ว่าล้างน้ำเปล่าก็ออก แต่ถ้าหากว่าใครแบบ ให้มันแบบสวยๆหน่อยก็แช่น้ำเกลือสักห้านาทีก็ได้ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมก็ไปล้างน้ำแล้วผมก็ พร้อมทานได้เลยครับ สวัสดีครับ